ตะวันสาแสงแรงกล้าปลุกชีวิตชีวา วันใหม่ วันใหม่ เป็นสัญญาณ จากฟากฟ้าไกลว่า ชีวิตต้องดำรงไปตามวิถี แสงสาดส่องใจให้ไฟในใจตน ปลุกเร้าวิธีของคนให้เริ่มต้นใหม่ ดังเส้นเลือดแห่งชีวิตชีพจรไหลวนไป เสกสร้างดังคนมีไฟในใจตนแสงสว่างจากฟ้าสาดส่องไฟในใจ ขับเคลื่อนวิถีผู้คนให้เดินต่อไป สาดแสงแห่งไฟรัก ถักทอมอบกำลังใจ มีชีวิตให้เหมือนแสงไฟ มอบรักสาดแสงจากใจ หล่อเลี้ยงและดำรงไปในท่ามกลาง
เมื่อความสว่างเคาะประตูหัวใจสารจากพระแม่มารีอา คุณกล้าที่จะตื่นจากความมืด ที่คุณเคยชินหรือยัง คุณรู้สึกไหมว่ามีบางอย่าง กำลังจะเริ่มต้น มันอาจไม่ส่งเสียงไม่ประกาศผ่านข่าว แต่ภายในคุณกำลังเปลี่ยนอย่างเงียบงัน นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายของยุคเก่า ก่อนที่ประตูแห่งพระหัตถ์จะเปิด ก่อนที่คุณจะได้สัมผัสตัวคุณในแบบที่สมบูรณ์ที่สุด มาริยาไม่ได้พูดถึงอนาคต เธอพูดถึงตอนนี้ วินาทีที่แสงเริ่มส่องเข้ามาในใจ แม้คุณยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่มันกำลังเกิดขึ้น แสงไม่ได้รอให้คุณพร้อม แต่มันจะรอจนคุณยอม เมื่อความปิติมาเยือนแล้วจากไป คุณอาจรู้สึกปิติขึ้นมาทันที แล้วจางหายไป นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับแสง เพราะแสงไม่ใช่อารมณ์วูบวาบ แต่มันคือพลังที่ต้องการพื้นที่ภายในที่มั่นคง บางครั้งการไม่รู้สึกอะไรเลย คือการที่แสงกำลังลงลึก ผ่านความเงียบ ผ่านความว่าง ผ่านความเปลือยเปล่าของจิตใจ เงียบให้สุด แล้วคุณจะได้ยินเสียงของพระเจ้าในตัวคุณเอง ร่างกายกำลังตื่น ราวกับโลกทั้งใบกำลังตื่น คุณอาจรู้สึกปวดเมื่อย อ่อนล้า หรือแม้แต่เวียนหัว นั่นไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนแอ แต่เพราะพลังงานใหม่กำลังไหลเข้ามา มันปลุกบางอย่างที่หลับไหลในหัวใจ ทั้งหัวใจทางกายภาพ และหัวใจทางพลังงาน แสงที่เคยหลับ จะเริ่มเคลื่อนไหว ผ่านเนื้อ ผ่านกระดูก ผ่านสายใยลึกที่สุดในตัวคุณ ทุกการสั่นสะเทือน คือการชำระเพื่อเริ่มต้นใหม่ นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์เฉพาะบุคคล แต่มันคือคลื่นจักรวาล มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณ ไม่ใช่แค่กลุ่มคนพิเศษ แต่คือการตื่นของแสงทั้งระบบสุริยะ คุณไม่ได้ตื่นคนเดียว โลกกำลังตื่นขึ้นพร้อมกับคุณ ดวงดาวกำลังตื่นขึ้น ใจกลางของสรรพสิ่งกำลังขยาย นี่คือประกาศสำคัญจากจักรวาล และคุณคือหนึ่งในผู้ที่ได้ยินมัน คุณไม่ได้อยู่ใต้แสงอาทิตย์ แต่คุณคือแสงอาทิตย์เองต่างหาก หน้าที่ของคุณไม่ใช่การควบคุม แต่คือการยอมรับ ในช่วงนี้ไม่ต้องหาคำตอบ ไม่ต้องไขความหมาย ไม่ต้องตั้งคำถาม แต่ให้หยุดนิ่ง วางใจ อ่อนโยน ถ่อมตน ยิ่งคุณยอมให้ตัวเองว่างเปล่า แสงจะยิ่งเติมเต็มคุณได้มากขึ้น สรุป ความสว่างไม่ได้มาช่วยคุณ แต่มาปลุกคุณ ให้จำได้ว่าคุณคือใคร ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก ไม่ใช่พลังวิเศษจากใคร แต่คือประกายของคุณเอง ที่พร้อมจะเรืองรอง ยอมให้มันตื่น ยอมให้มันไหลผ่าน ยอมให้ตัวคุณคนเก่า ละลาย เพื่อให้ตัวคุณที่แท้ได้เกิดใหม่ ในความเรียบง่าย ในความสงบ และในความรัก ที่ไม่ต้องการเหตุผลใดๆ ปล่อยให้แสงทำหน้าที่ของมัน และคุณจะพบว่าแท้จริงแล้ว คุณคือมันเอง มาริยาไม่ได้พูดเพื่อสอน เธอพูดเพื่อปลุก และตอนนี้คุณได้ยินแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลางหัวใจให้แสงไหลผ่าน แล้วเดินต่อไปอย่างอ่อนโยน เพราะนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการกลับบ้าน
จบแผ่นฟ้าเสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน แห่งดวงดาวนับล้านล้านดวงตัว เกิดกายเสกสรรสร้างรวมแม่ธรณีสร้างแดนดินจนการนี้รู้ตื่นแท้ แม่เราเคลื่อนกายสู่ยุคทอง การเวลา ฟ้าชะตารวมผสานสายใยรักพระบุตรแห่งพระเจ้าลองรับรวมใจชาวดาวจักรวาลร้อยล้านพันดาวเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวผสานน้ำใจจะเกิดที่ไหนเราล้วนพี่น้องกัน รักเมตตาอภัยถนอมน้ำใจกันจูงมือข้ามคืนวันพันใจคืนค่า เดิม จบแผ่นฟ้าเสกสร้างแผ่นดินลูกหลาน แห่งดวงดาวนับล้านล้านดวงตัว เกิดกายเสกสรรสร้างรวมแม่ธรณีสร้างแดนดินจนการนี้รู้ตื่นแท้ แม่เราเคลื่อนกายสู่ยุคทอง การเวลา ฟ้าชะตารวมผสานสายใยรักพระบุตรแห่งพระเจ้าล้อมรับรวมใจชาวดาวจักรวาลร้อยล้านพันดาวเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวผสานน้ำใจจะเกิดที่ไหนเราล้วนพี่น้องกัน รักเมตตาอภัยถนอมน้ำใจกันจูงมือข้ามคืนวันพันใจคืนค่า เดิมพันใจคืนค่าเดิม